โอ้โผล่มาแบบนี้ตะลึงเลยนะครับพี่ๆเมืองเดียวในโลกที่ทำได้นะครับสถานีรถไฟคนล้นหลามแต่คนไทยมีระเบียบวินัยต่อแถว ต่อแถวเข้าทีละคนเห็นบ่นะครับป๊อด สถานีรถไฟ คนหลั่งไหลขึ้นหลั่งไหลลงนะครับแต่ต่อแถวเด้อนะครับ เบิ่งครับ คนล้นหลามมาใช้บริการแต่ ต่อแถวกันแบบเป็นระเบียบ สังเกตนะครับพี่ๆคนล้นหลามทั้งสองข้างสองฝั่งนะครับแต่ว่า คนไทยเพิ่นจะต่อแถวเป็นระเบียบนะครับ สุดยอดนะครับความเป็นระเบียบวินัยของคนไทยนะครับหนึ่งเดียวในโลกที่ทำได้แบบนี้นะครับ โอ้ เยอะมากนะครับ ใต้ดินของไทย ลงมาชั้นหนึ่งแล้วยังไปชั้นหนึ่งอีก เราไปเบิ่งนำกันนะครับชั้นล่างว่าจะเป็นแนวใด โอ้ลึกมากลึกมากนะครับ ลึกจริงๆ เห็นบ่ ชั้นนี้เพิ่นก็ต่อแถวกันขึ้นรถไฟ ต่อแถวกันยาวเหยียดนะครับ รถไฟเป็นสองชั้น ข้างล่างก็จะต่อแถวกันยาวเหยียดไปอีก ว้าวสุดยอด โอ้ รถไฟฟ้าไปแล้วนะครับ สองภาคข้างเลย แต่สุดงดงามนะครับ รถไฟฟ้ามหานครสาย เฉลิมราชมงคล การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน แห่งประเทศไทย สวยมาก
ผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อความปลอดภัย
อลังการนะครับ ดูครับ
ห้ามเข้าขบวนรถเมื่อได้ยินเสียงสัญญาณเตือน
ดูครับ สถานีรถไฟที่สวยที่สุดในประเทศไทย
หรือประตูรถไฟกำลังจะปิด และอย่าใช้ร่างกายหรือสิ่งของขัดขวางการทำงานของประตูรถไฟ
มาที่นี่คนไม่เยอะนะครับแต่ว่าที่บ่าวกิแหล่งขึ้นครั้งแรกคนเยอะนะครับ
หรือประตูหน้าชานชาลา
Attention please.
ต่อแถวเป็นระเบียบวินัย
Before singing, please do not board the train while the door is closing, and do not obstruct the operation of the doors.
สวย มากสถานีสนามไชยนะครับ เป็นรถไฟฟ้า
Thank you.
ที่
各位乘客请注意，
อยู่ใต้ดินนะครับ
为了您的安全和列车的正常运行，请不要在车门和站台幕门关闭时上下车，
แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นสถานีที่ ลอดแม่น้ำเจ้าพระยาได้
请不要阻碍自动门的运作。谢谢您的合作。
สุดยอดมากๆ
ผู้โดยสารโปรดทราบ เพื่อการใช้บันไดเลื่อนอย่างปลอดภัย กรุณายืนจับราวบันได และจูงมือบุตรหลานของท่าน ขณะขึ้น ลง และกรุณางดการนั่ง เดิน หรือวิ่ง ขณะอยู่บนบันไดเลื่อน ขอบคุณครับ Attention please. Please hold the handrail, take care of your children, and do not sit, walk, or run while using the escalator. Thank you.
各位乘客请注意，电梯运行中，请勿紧扶手，看管好您的小孩，请不要在电梯内跌坐、走动和奔跑。谢谢您的合作。
ผู้โดยสารโปรดทราบ เพื่อความสะดวกรวดเร็ว
ลึกมากครับ
ผู้โดยสารที่จะเดินทางเที่ยวเดียว หรือเติมเงินในบัตรโดยสาร
ลึกจริงๆ
สามารถใช้บริการได้ที่เครื่องออกบัตรโดยสารอัตโนมัติ ขอบคุณครับ Attention please. Passengers can purchase a token or top up at the ticket vending machine. Thank you.
各位乘客请注意，您可以使用自助售票机购买单程代币，或对乘车卡进行充值。谢谢您的合作。ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารสามารถใช้บัตรเครดิตวีซ่า
ตรงนี้มีแบบนี้ด้วย
มาสเตอร์ หรือบัตรเดบิตของไทยได้ที่เคาน์เตอร์และผ่านบริเวณประตูได้ทันทีโดยไม่ต้องต่อ
Attention please. Passengers be able to use credit Visa, Mastercard or KTB your debit
ออกไปนี้เป็นท่าเรือราชินี
mobile ticket. Thank you.
ได้เลื่อนขึ้นมาแบบนี้เลย สุดยอดมาก ป๊าด สุดงดงามนะครับ โผล่มาเป็นตลาดปากคลอง ปากคลองตลาด ท่าเรือราชินี ต่างชาติมาเห็นสิ่งนี้นะครับ ดูก็ถ่ายรูปเลยนะครับ ตรงนี้เป็นทางลงนะครับ สถานีสยามไซ โอ้ คนบนเรือร้องสนั่น สุดยอดไทยแลนด์ โอ้ ป๊าดเตอนะครับ คงจะมีความสุขกันใหญ่ โอ้ ป๊าด จากรถไฟฟ้านะครับ มาถึงนี่เลย สุดยอด มุดดินมาโผล่ตรงนี้ แต่เรือลำใหญ่ๆนะครับ กำลังกลับจากเที่ยว ใหญ่มาก สวยมากนะครับ มองไปทางนั้นเหมือนฝนจะตก สวยจริงๆ ป๊าด แต่ทางนั้นมาเป็นทีมชุดสีเขียว มาเป็นทีมงานเลย ลำใหญ่มาก The Luxury White งามหลาย งามหลาย หลายคนมาถ่ายรูป สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ผมก็พาพี่ๆ มาอัปเดตให้รับชมส่ำนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบในการนำเสนอก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป สำคัญนะครับ พี่ๆ สามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้ สนับสนุนบ่าวกิแหล่งโดยการกดแชร์ออกไปนะครับ ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ